IMI Wellness แพทย์แผนจีน สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อยากให้แนะนำ IMI Wellness หน่อยครับว่าแพทย์แผนจีนมี service หรือมีบริการอะไรบ้างครับ
ค่ะ ก็คลินิก IMI Wellness ของเรานะคะ ปัจจุบันมีด้วยกัน สี่ สาขาเนาะ ทุก สี่ สาขาเนี่ยค่ะ จะเป็นการรักษาแบบครบวงจรในทางแพทย์แผนจีนเลย
อืม
มีทั้งการฝังเข็ม กระตุ้นไฟฟ้า การครอบแก้วนะคะ มีการกัวซาน่านะคะ มีการลมยา แล้วก็ที่สำคัญเรามีสมุนไพรจีนด้วย เพื่อปรับสมดุลร่างกายข้างใน
อ่ามีสาขาที่ไหนยังไงบ้างนะครับ
ค่ะ อา สี่ สาขานะคะ จะมีที่กรุงเทพ สอง สาขาเนาะ เป็นหลักสี่กับเพชรเกษมนะคะ แล้วก็อีกไม่นานเนี่ยเดี๋ยวจะมีเปิดที่สาขาบางนาด้วยเนาะ แล้วก็อีก สอง สาขานะคะ มีที่พัทยากับภูเก็ตค่ะ
อ่าโอเคไม่ใช่ไม่ใช่แค่ในกรุงเทพแล้ว
ใช่ค่ะ
นะครับ อันนี้เห็นที่ว่ามีจะมีเรื่องของการฝังเข็มแล้วก็ครอบแก้วด้วย
ใช่ค่ะ
อยากจะให้อธิบายนิดนึงเพราะว่าผมก็ยังไม่เคยเหมือนกันฝังเข็มมันช่วยได้เรื่องอะไรหรือครอบแก้วมันช่วยได้เรื่องอะไรครับ
อ๋อ จริง ๆ แล้วเนี่ยการฝังเข็มรักษาได้หลายโรคมาก เพราะว่าแผนจีนเวลาเรารักษาร่างกาย เรามองร่างกายเป็นองค์รวม หมายความว่าไม่ว่าคนไข้จะมีอาการอะไรมาเนี่ย เรามองร่างกายแบบวิ วินิจฉัยวิเคราะห์ตามหลักการแพทย์แผนจีน แล้วก็รักษาไปได้จากต้นตอต้นเหตุจริง ๆ ใช่ค่ะ
ซึ่งตัวฝังเข็มมันจะเข้าไป
อ่า จุดฝังเข็ม คือฝังเข็มเนี่ยเราจะฝังบนจุดฝังเข็มทั่วร่างกายเนาะ แต่ละจุดเนี่ยสรรพคุณไม่เหมือนกัน ฉะนั้นน่ะมันครอบคลุมมาก ๆ ในหลาย ๆ โรค แต่ว่าในโรคที่คนเข้ามารักษาได้บ่อย ๆ เนาะ ที่เจอบ่อย ๆ เลย หนึ่ง คือกลุ่มปวด ไม่ว่าจะปวดตึงกล้ามเนื้อนะคะ หรือว่าปวดหลังออกกำลังกาย อย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็ ออฟฟิศซินโดรม เจอบ่อยมาก ๆ นะคะ อันที่ สอง ก็คือเป็นพวกกลุ่มนอนไม่หลับ มีความเครียดสะสมแบบเนี้ย ฝังเข็มก็ทำได้ คือคลินิกเราอะแนะนำว่า เอ่อ ถ้าใครมีอาการที่เป็นโรคเรื้อรังเป็นมานานแล้ว แล้ว เอ่อ รักษายังไงก็ไม่หายสักทีเนี่ย ลองมาเจอกันเนาะ เพราะว่าของเราเนี่ยเน้นรักษาโรคเรื้อรัง ปลดล็อกโรคเรื้อรัง
อาโอเคแล้วพอพูดด้วยด้วยเรื่องของแพทย์แผนจีนก็จะมีการใช้สมุนไพรเป็นหลัก
อาใช่ค่ะ
เรื่องของการฝังเข็มเรื่องของอะไรทุกอย่างคือมันปลอดภัยแน่นอน
อา แน่นอนค่ะ
ไม่มีสารตกค้างไม่มีอะไรแน่นอน
แน่นอน ของเราเนี่ยคือยา ก็คือเป็นยาตำรับที่เป็นตำรับหลักเนาะ เอ่อ เอ่อ หมอทุกคนของเราเนี่ย ก็คือมีใบประกอบโรคศิลปะจากกระทรวงสาธารณสุขนะคะ เอ่อ หลักสูตรที่ใช้เป็นหลักสูตรที่เป็นมาตรฐาน ฉะนั้นตำรับยามั่นใจได้เนาะ
อาโอเคอีกนิดหนึ่งครับแล้วตัวครอบแก้วอะครับมันช่วยอะไรครับ
ใช่ ค่ะ อ๋อ ครอบแก้วนะคะ หนึ่ง ก็คือว่าเน้นเรื่องการไหลเวียนของเลือดลมในร่างกายนะคะ ลดอาการปวดแถมยังช่วยกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันได้ ใครที่มีอาการปวดเมื่อย แล้วก็ เอ่อ ออกกำลังกายมาเนาะ อยากจะลดอาการปวด ก็ครอบแก้วเนี่ยช่วยลดการสะสมของกรดแลคติกได้ด้วยเนาะ ก็จะทำให้การปวดเนี่ยน้อยลง ได้ค่ะ
โอเคได้ขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ